ไว้ทุกครั้งที่เธอ ความน่ารักของเธอมันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้อง ต้องโทษเธอฉันไม่น่าจึงดูดี
สวัสดีครับ พบกับ White Melt Channel กันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Classic นะครับ วันนี้ผมก็กลับมาแล้ว หลังจากที่ผมหายไปสามวัน ผมก็ได้ไปเล่นหลังไมค์มา และทำไมผมดูตามคนอื่นไม่ทันน่ะหรอ เพราะพ่อกูไล่ไปเรียน อ่ะ หลังจากที่ผมหายไปผมได้อะไรมาบ้าง หนึ่ง ของกาชา ผมก็สามารถเก็บเงินครบ สิบ เอ็ม แล้วก็ไปเปิดมาได้แล้ว ซึ่งผมก็ไปซื้อที่ล่างพรเนาะคนดู ซึ่งผมหาเงินมาจากไหนหรอ นี่ครับ ผมกรอกโค้ดแลกรางวัลตรงนี้ อ่า ซึ่งมันมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด โค้ด ตอนนี้ก็อาจจะหมดอายุแล้วแหละ ซึ่งมันทำให้ผมได้ทรัพยากรมามากเพียงพอ ที่จะทำให้ผมนำเซนี ไปแลกกับของผจญภัย ของกาชาพวกนี้นะครับ ซึ่งมันได้ Job อี เอ็กซ์ พี เบส อี เอ็กซ์ พี ช่วยในการฟาร์มได้มากเลยครับ และ และเงินที่ผมหามาได้อะ ผมไม่ได้ไปเก็บกล่อง แต่ผมกรอกโค้ด แล้วมันให้เซนีผมมา และสิ่งที่ผมได้มาอีกอย่าง นี่ครับ โนแลนการ์ด เอาสามารถเอาไป craft การ์ดบอสได้ แต่ตอนนี้ผมเอาไป craft แล้วนะ ผมได้การ์ดเกลือ ผมไม่ได้การ์ดบอส ซึ่งผมได้การ์ดอะไรนะหรอ มาดูกัน นี่นะครับ ผมได้การ์ดไอ้ก๊อบบินขี่ใบไม้เนี่ย บินได้ ราคาก็ drop ลงแล้ว และยังขายไม่ออกเลย ซึ่งทำให้ตอนนี้เซนี้ผมน้อย และที่เกลือก็คือผมเนี่ย ไปเลือกรูปแอคมาแต่ว่าตีบวกสี่แล้วมันแตกนะครับ อ่า แล้วผมได้ อี เอ็กซ์ พี จากอะไรบ้าง หนึ่ง ผมไปฟาร์มวัวจนสี่สิบ ทั้งจ็อบและเบส สอง ผมไปตี เอ่อ บะ ปีรัตต่อแล้วก็ต่อด้วยบาโทลี่ แล้วก็หมาเหล็กเนาะ ตอนนี้ผมกำลังฟาร์ม ราโคไลท์ ผมว่าจะฟาร์มจนเลเวลแปดสิบไปเลย ต่อมานะครับลงดัน ผมก็ ลงมาแล้ว กวาดล้างทุกวัน เค้กผมลงกับกิว อันนี้ผมลงทุกวันอาทิตย์ อันนี้ผมลงมินิได้ ลงแรคคูนได้การ์ดเนี่ยไปทำสมุดผจญภัย ออราเคิล ก็ลงมาแล้ว สี่สิบห้า แต่ห้าห้าผมยังไม่ลงนะ อันนี้จะเก็บเอาไว้ครับ หาการ์ดบอสอีกรอบ คอริดอร์ก็ลงกับกิวแล้ว ตันกิวก็ลงแล้ว ธนาทอสยังไม่มีใครไหวนะครับ กิวเรา อันนี้เก็บไว้ก่อน ต่อมาพูดถึงดราม่าการ์ดกันหน่อยนะครับ ที่เอาไป ที่คนเนี่ยไป ไปคราฟการ์ดมาเนาะ แล้วขายได้ร้อยเอ็มเนี่ย อันนี้มันก็เป็นความบ้าบอของเกม ที่คนดวงดีอ่ะ เอาการ์ดบอสไปขายให้ตาล แล้วพวกตาลอ่ะมันมาดึงการ์ดไปได้ แล้วนั้นก็รวยสิ ทำความบวกสิบห้าสิ ก็โตเร็วเกินไปสิ แต่ทีเนี้ย ผมที่เกลือเหลืออะไร ขายอะไรไม่ออกเลย ตี ตีบวกก็แตก ก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปนะครับ ส่วนตัว อะไรนะ ส่วนตัว สำรองน่ะเหรอ ที่ผมเอามาช่วยเร่งเวล ไปบาดแดนน่ะ ผม ไม่ได้เอามาเล่น เพราะว่า ผมลองแล้วมันไม่ได้ เครื่องผมเล่นได้แค่ BlueStacks จอเดียว ต่อมาเรามาดู skill ที่ผมอัพกัน อันนี้ผมก็ อันนี้ผมก็อัพ cart merchant รถเข็นเต็ม เป็นชั้นเต็มประมาณนี้ fundraising ลาว จริงๆเนี่ย ผมอัพอันนี้สิบ สิบ สิบ ไม่ไม่ สิบ สิบ ห้า สิบ แล้วอันนี้ห้า ส่วน blacksmith ผมอัพอันนี้ไว้ห้าเต็ม อันนี้ รถเข็นหมู่ เอาไว้เคลียร์มอนหมู่ Perfect Weapon เต็ม เพื่อ buff ทีม Skin Tempering แน่นอน อัพไว้ไม่เสียหาย Weapon Making ผมอัพไว้หนึ่ง กับ Magic Lock อัพไว้หนึ่ง เดี๋ยวใครเอามาช่วยมาลงว่าอย่าพึ่ง อ่า ซึ่งอัพไว้ไม่เสียหาย อันนี้ต้องอัพอยู่แล้ว เพราะช่วยเพิ่ม Attack นะครับ แล้วกลับมาอัพ Fundraising อีกห้า ครบ สี่สิบ พอดี Blacksmith แล้วถึงไว้สมัย <coughs> หรือว่า High Class วาร์ปคัสบูทหนึ่งแน่นอน ช่วยเรื่องความเร็ว วัวทัศ ช่วยเพิ่มความแรงจะจ่ายด้วย ห้าพัน เซนี ผมเอามาใช้บางเวลา เมลดาวยังอัพไม่เต็ม แต่ผมจะอัพไม่ถึงสิบเลย เพราะมัน ลดเดฟ ลด เอส ที เค คนอื่นได้ เอาไว้ตีบอสได้ อันนี้อัพไว้เนาะ ครับอันลอยไม่เสียหาย นี่ควรอัพมาก แต่อัพไว้แค่หนึ่งพอ เปิด Exchange เช็คราคาการ์ด อ่า เอามาใส่ไว้ คีดอัพแค่หนึ่ง โอกาสนิดนึง ในการ drop ขยะบอส นะครับ จากนั้นผมจะอัพอะไรต่อ ดี ซี โอ ซี อ่า อันต่อมารูน ผมอัพอะไรบ้างมาดู ผมเอาไว้หมดแล้ว แต่ทำให้เดินช้าลงอีกหน่อยนะ ผมจะหา เหรียญกิล ไม่ใช่ เฟืองเนี่ย มา อัพ ไอ้นี่ต่อ เออ คัตอินเคส ทำให้ ใส่แล้วได้มูฟสปีดอีกสิบ ซึ่งมันทดแทนสิ่งที่เราเสียไป นั่นก็คือสปีด แต่เราจะใช้เยอะนิดนึง อ้าว คัตแอทแทกในเบื้องต้น ห้าจุด ผมก็อัพไว้หมดแล้วประมาณนี้ เรามาดู ที่เราได้กัน นี่คือสแต็กที่บวกขึ้นมาก็ประมาณนี้ นะครับ อ่า แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะจนเลเวลเราแปดสิบ ต่อซึ่ง skill ที่ที่ ไม่ rune ที่เราอัพมามันมันช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยให้ class attack เนี่ยเพิ่มแรงแรงมากขึ้น เพราะว่ายิ่งยิ่งช่องการ์ดเนี่ยมากขึ้น ค่าความเสียหายจะมากขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันสัมพันธ์กับ skill นี้ ทำให้ ได้ช่องรถเข็นเพิ่มขึ้นมานะครับ สองอันนี้มันสัมพันธ์กัน เพราะว่ายิ่งอันนี้มีช่องรถเข็นมาก อันนี้แรงตามด้วยปัจจัยของ rune และยิ่งอัพ rune ช่อง รถเข็นเข้าไปอีก มันยิ่งแรงทวีคูณนะครับ แต่คุณดูสิ เดินช้าชิบหายเลย อ่าต่อมากิล ผมก็ได้เข้ากิลเป็นที่เรียบร้อย ผม ซึ่งกิลของผมได้ช่วยให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลย และน่ารักมาก สุดท้าย ไม่ยังยัง ต่อมา เรื่องกิจกรรมนะครับ คืนนี้สองทุ่ม มีกิจกรรมเหรียญแมว ถ้าไปเราไปตีนะครับ เราไปตี มันจะ drop เหรียญมาเหมือนจะเป็นเหรียญสีม่วงใช่ไหม นั่นแหละ แต่เวอร์ชันนี้ไม่มีเป็น เอ เอ็กซ์ พี ก็ให้เราเนี่ยไปแลกเฟือง เพราะคลาสสามใช้เฟืองเยอะมากจริงๆ และอย่างสุดท้ายนะครับ สมุดผจญภัย ใช่ ผมก็อัพจนเลเวลสิบห้าแล้ว ผมได้มาจากการทำอาหาร แล้ว แล้วประดับบางอย่างเนี่ย ผมก็ฝากเอาไว้ ซึ่งมันช่วยให้เพิ่มค่า status ของเรา นอกจากนั้นการอัพเลเวลสมุดจะได้เพิ่มค่า status ใหญ่อย่าง Strength Int Dex ได้ ตอนนี้ เอ ที เค ผม เอ เจ็ดสิบสี่ ถือว่ายังน้อยอยู่ เพราะผมทำช้าทำไม่ดีเนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ขออนุญาตไปฟาร์มต่อ อ่า แล้วก็อย่าลืมลงกิจกรรมแมวกันด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไว้ไปไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ